เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
ยูโรแอโรซอฟเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบหลุดลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะสูงสบายขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งชาติเชียร์ยูโรแอโรซอฟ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 โอ้สวัสดีคุณผู้ชมนะคะในรายการ Click on Clear เขี่ยบอลค่ะอยู่กับปริมนะคะคุณชนิตากุญชร ณ อยุธยา Program Director ของ The States Times นะคะจึงต้องมากับน้องเบลขอบสนามแต่คุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้เสียดายสุดๆเพราะว่าน้องเบลไป ปักแขนฉีดวัคซีนตอนนี้ยังฉีดวัคซีนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะคะก็เลยไม่สะดวกที่จะมาเข้าน้องบอกว่าเสียดายมากเพราะว่าพอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องแบบนอนพักก่อนใช่ไหม30 นาทีแล้วก็ดูอาการยิ่งถ้าหากว่าฉีดในอายุน้อยๆเนี่ยบางครั้งนี่ก็แบบอาจจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเสียดายวันนี้เบลไม่ได้มานะแต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้โอ้โหเราต้องบอกว่าเพลงที่เราเพิ่งร้องไปนะคะเชียร์ยูโรแอโรซอฟเนี่ยฮิตติดหูบางคนบอกว่าไม่ใช่แค่ติดหูธรรมดานะหลอนเข้าไปในหูเลยฟังแล้วรู้สึกคันหูกระจิกกระจิกกระจิกนิดนึงนะคะเพราะว่าเพลงของทาง Aerosoft ผู้สนับสนุนลิขสิทธิ์นะคะฟุตบอลยูโร 2020 ที่เขาแต่งกันมาเนี่ยที่ได้ข่าวว่าแต่งกันมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ยฮิตติดหูในโซเชียลมีเดียเนี่ยแม้กระทั่งเบลขอบสนามเนี่ยยังบอกว่าคนแต่งเพลงเนี่ยต้องได้รางวัลแต่งเพลงยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วนะเพราะว่ามันติดหูจริงๆ ทีนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องสำคัญมากๆเราได้ สัมภาษณ์คนแต่งเพลงนี้ คือเราถือว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นสื่อแรกเลยมั้งสื่อเดียวที่เป็นออนไลน์และได้สัมภาษณ์แบบพูดคุยกับเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็จะมีแบบหลายสำนักใช่ไหมมีเรื่องราวแบบอาจจะโทรมาสัมภาษณ์แล้วก็ไปลงในข่าวที่แบบ เป็นข่าวที่ไม่ได้แบบมีเสียงอะนะคะไปลงข่าวตามเว็บต่างๆแต่ The States Times ของเราค่ะได้มาพูดคุยกับเจ้าของเพลงแล้วก็คนแต่งเพลงนี้ เบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าแต่งจริงๆอะไม่ถึง 24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเดี๋ยวอยู่กับเราไปสักแป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปอัปเดตผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ก่อนก็แล้วกันนะผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้3คู่ด้วยกันนะคะก็ไปที่คู่แรกกันเลยนะคะไหนทีมงานเอาขึ้นมาหน่อยนะอังกฤษโครเอเชีย อังกฤษโครเอเชียเนี่ยนะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คือเบลอ่ะเขาก็ฟันธงไปแล้วว่าอังกฤษน่าจะชนะแต่ทีนี้เนี่ยสกอร์ที่เบลอ่ะเขาตีไว้น่าจะแบบสูสีคู่คี่เนาะประมาณ 2-1 แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยค่ะโครเอเชียเนี่ยตีไข่แตกไม่ได้อังกฤษได้ไป1ประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชนะไป1-0นะคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะของเมื่อคืนนี้เลยนะคะตอน 2 ทุ่มก็อังกฤษก็เอาชนะโครเอเชียไปได้นะส่วนคู่ที่2ค่ะ ออสเตรียนอร์ทมาซิโดเนียหรือเปล่าฮะออสเตรียนอร์ทมาซิโดเนียนะออสเตรียนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ย เบลอ่ะ น้องเบลขอบสนามเขาฟันว่าน่าจะเป็นประมาณอะไรอ่ะ สัก 2-1 แต่ปรากฏว่าออสเตรียเนี่ยยิงก็ไป3ประตูนอร์ทมาซิโดเนียก็ตีไข่แตกไปได้1ประตูนะคะก็เลยจบที่สกอร์3-1แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ตรงตามที่เบลบอกนะคะวิเคราะห์เอาไว้ว่าออสเตรียน่าจะเป็นผู้ชนะไปนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เตะกันแบบสนุกสนานนะคะคือดิฉันไม่ใช่แฟนบอลหรอกนะคะแต่ว่าก็ดูเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่า เราได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเนี่ยเป็นบอลระดับโลกนะยูโร 2020 ก็ต้องดูกันสักหน่อยนะส่วนอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายฮอลแลนด์ยูเครนค่ะนี่ก็เตะกันมันเหลือเกินนะฮอลแลนด์ยูเครนเนี่ย3ฮอลแลนด์เนี่ยปาไป3เบลเขาก็วิเคราะห์ไว้ว่าฮอลแลนด์ชนะซึ่งก็ชนะจริงๆ3-2ยูเครนได้ไป2ประตูดูเดือดน่าดูนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็บุกกันรับบุกกันรุกนะแล้วก็ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะก็ตอนแรกก็แบบ 2-2 2-1 อะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดก็ฮอลแลนด์ก็ขึ้นนำกันไปได้แล้วก็ชนะไปนะคะอันนี้ก็เป็นผลบอลเนาะของเมื่อคืนนี้นะต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนบอลตอนนี้มันเริ่มดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกครั้งเนี่ย ถ้าหากเราดูช่อง 11 เนี่ยก็จะมีแบบเพลงของแบบต่างประเทศใช่ไหมที่เขาร้องเป็นเพลงยูโรแล้วก่อนที่จะเข้าแต่ละคู่เนี่ยนะก็จะมีเพลงเนี่ยเชียร์ยูโรแอโรซอฟเชียร์ยูโรแอโรซอฟนี่เป็นมีมหมดแล้วนะเป็นมีมอยู่ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะใครๆก็ต้องแบบพูดถึงเพลงนี้ว่าเอ๊ะใครเป็นคนแต่งแต่งได้ยังไงแล้วทำไมถึงแบบจังหวะมันโจ๊ะพรึมๆโจ๊ะพรึมๆอะไรแบบขนาดนี้ทำไมถึงมีแนวคิดที่จะแบบ ใช้เพลงเหมือนคล้ายๆว่ายุค 90 80 ออกมานะแต่ก็ต้องบอกว่ามันฮิตติดหูจริงๆนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับคนที่เขาแต่งเพลง อยากอัปเดตข่าวเรื่องนี้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอีริกเซนเนี่ยคือหลังจากที่ เดนมาร์กใช่ไหมคะเราล้มลงไปจากภาวะหัวใจเนี่ยปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถเอาไปอ่านได้นะในเพจ The States Times เรามีการวิเคราะห์นะคะแล้วก็พูดถึงข่าวเรื่องนี้เหมือนกันคือท้ายที่สุดเนี่ยค่ะน่าจะแขวนสตั๊ดนะน่าจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกแล้วเพราะว่าโดยเฉพาะฟุตบอลอาชีพด้วยเพราะเขาอยู่ลีกอิตาลีใช่ไหมก็ขออนุญาตอ่านข่าวคุณผู้ชมฟังแล้วกันค่ะคือเรื่องราวเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องที่คริสเตียน เอริกเซนเนี่ยที่เขาล้มลงไปเนาะตอนนัดเดนมาร์กกับ เดนมาร์กอะไรนะดิฉันจำไม่ได้เดนมาร์กกับฟินแลนด์เดนมาร์กกับฟินแลนด์แล้วท้ายที่สุดในฟินแลนด์ก็ชนะไปนะคะคือคุณหมอดร.สกอตมารีเนี่ยแพทย์หัวใจของ NHS นะก็บอกว่าอีริกเซนเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้อีกเพราะว่าในลีกอิตาลีเนี่ยค่ะเขาอาจจะโดนแบนเนื่องจากว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาเนี่ยคือถือว่าการที่แบบมีภาวะหัวใจเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นกฎที่มีความสำคัญมากๆในการลงเล่นอาชีพนะคะก็คือห้ามเลยถ้าหากว่าใครมีภาวะหัวใจนะคะทีนี้ก็คิดว่าน่าจะปิดฉากการค้าแข้งในเซเรียสไปด้วยนะคะก็คือว่าโอกาสเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากๆที่เขาจะกลับไปในลีกที่เป็นลีกอาชีพเนี่ยนะคะ ทีนี้เนี่ยแม้ว่าอีริกเซนเนี่ยจะอาการทรงตัวแล้วค่ะที่โรงพยาบาลแต่ว่าแฟนบอลแล้วก็อดีตนักฟุตบอลหลายคนก็ถือว่าแสดงความไม่พอใจนะคะทางยูฟ่าเพราะ ยังสั่งให้เกมดำเนินต่อไปได้ต่อไปคือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่หยุดไปเลยทำไมยังให้แบบเกมเตะต่อแต่เหมือนกับว่าอีริกเซนเองเนี่ยเขาก็บอกกับเพื่อนๆวิดีโอคอลมาบอกให้เตะต่อไปนะสุดท้ายก็เตะต่อค่ะแล้วก็ฟินแลนด์ก็ชนะไปนะคะทีนี้เดนมาร์กก็ลงเตะในฐานะเจ้าบ้านในตอนนั้นนะคะแล้วก็เจอเนี่ยเรื่องนี้แหละในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็เสียผู้เล่นสำคัญอย่างอีริกเซนไปทั้งที่เล่นด้วยฟอร์มเหนือกว่านะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะฟินแลนด์ก็เอาชนะไปแต่ว่าข่าวที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของอีริกเซนเนี่ยนะคะน่าจะแขวนสตั๊ดแหละน่าจะแขวนสตั๊ดน่าจะไม่ได้เตะฟุตบอลอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมคนที่เป็นนักฟุตบอลที่ต้องแบบคิดว่าร่างกายแข็งแรงนะท้ายที่สุดเราก็ไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บของเราเนี่ยนะคะมันจะแบบ มาถึงเราตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่เราอยากจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังแต่ว่าข่าวสำคัญของเราในวันนี้นี่ เรื่องของเพลง เนี่ย เชียร์ยูโรแอโรซอฟเนี่ยนะคะเราเนี่ยได้ตัวคนที่เขาแต่งเพลงมานะอยากจะมาคุยกับเขาจริงๆเลยนะคะมาคุยกับเขากันดีกว่าวันนี้อยู่กับคุณปอนณัฐภูมิรัชยากรนะคะชายผู้เนรมิตเพลงเชียร์ยูโรแอโรซอฟ2020 ไม่ถึง 24 ชั่วโมงสวัสดีค่ะคุณปอ
สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ได้ยินเสียงค่ะคุณปอสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับคุณคุณครับ
ไม่ สวัสดีนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยคุณปอพูดถึงเพลงเนี่ยเชียร์ยูโรแอโรซอฟที่ตอนนี้เป็นกระแสเป็นมีมทั้งประเทศในโลกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter พูดถึง เล่าให้ฟังหน่อยได้โจทย์มาตอนกี่โมง
<laughs> ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าครับก็มีโทรศัพท์เข้ามานะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากให้ลองคิดโฆษณาของ Aerosoft ที่ อาจจะสปอนเซอร์แต่เพียงผู้เดียวตอนนั้นมันก็ ยังมี เอาเป็นว่าให้เตรียมตัวแล้วก็ให้คิดแล้วก็มีเวลา10
ค่ะ
นาทีที่จะต้องแบบเข้าสายว่า
10 นาที
ใช่10 นาทีที่จะขายว่าเอ้ยเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอแบบ10 นาที เราก็ด้วยความที่เราเป็นนักโฆษณานะครับก็เลยแบบรีบคิดให้เลยว่าเออทำยังไงแต่ก็เขาก็เล่า story ให้ฟังนะครับว่าโอเคก็คือคนไทยอาจจะไม่ดูยูโรอยู่แล้วแล้วโอเค Aerosoft กำลังเจรจาลิขสิทธิ์เพื่อให้คนไทยได้ดูมันก็มี inner เนอะว่าแบบเออเฮ้ย เขาก็แบบอยากให้คนไทยมีความสุขอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็เลย
อืมอืมอืม
แกนความคิดออกมาว่าแบบฟุตบอลกับแบรนด์มันจะ co กันยังไงได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็กับเหตุการณ์ที่เขาเหมือนทุ่มเทอ่ะทีเนี้ยก็เลยไปได้คำว่าทุ่มมาครับคำว่าทุ่มเนี่ยก็ผดในสมอง
ค่ะ ค่ะ
โอเคกรณีนี้ก็เหมือน Aerosoft ทุ่มเทแบบเงินไปเพื่อซื้อลิขสิทธิ์ส่วนฟุตบอลมันก็คือ
อ่า
ก็เลย
เออมัน
ได้คำมานี่
มีความหมายมีความหมายนี่ อันนี้แต่งสดๆในนี้เลยเหรอคะ
ใช่อันนี้ก็เลยได้คำ keyword ในการที่จะแบบคิดโฆษณาก็คือได้คำว่า
อ๋อ
Aerosoft ทุ่มเทเพื่อคนไทยมาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้
อ๋ออันนี้คือจริงๆมาจากคำในโฆษณา
ไม่ครับเราต้องคิดแกนก่อน
มาจากคำในโฆษณาก่อน
ไม่ครับเราต้องคิดแกนหลักก่อนเนี่ยคำนี้คือคำแกนหลัก
อ๋อ
พอเราได้คำแกนหลักครับเราก็ต้อง
อืมๆ
คิดก็คิดว่าก็ขายไปว่าคิดว่าทำยังไงให้แบบคำนี้มันจะ communication ไว้ไหนก็เลยเสนอว่าถ้าเร็วสุดดีสุดคือทำเพลงคนจะติดตามแล้วก็จดจำง่ายๆก็เสนอว่าทำเพลงเขาก็โอเคเห็นด้วย
อาอา
ผมก็ส่ง reference คุยว่า reference เป็นตามนี้นะครับเขาก็ agree แล้วเขาก็ถามว่าทำนองไหนผมก็บอกเขาก็คือลูกค้านะ
ค่ะ
ลูกค้าก็ถามว่าทำนองไหนผมก็บอกว่า
ค่ะ
ด้วยแบรนด์ Aerosoft ผมว่าดีที่สุดมันเป็นมหาชนคือมันเป็นรองเท้าสำหรับทุกคนนะ แล้วก็เลยคิดว่า
อืมๆ
ใช้เพลงสามช่าได้ไหมจังหวะสามช่าลูกค้าเขาก็โอเคงั้นก็คุณปอไปลองดูใช่
อ้าวเหรอ ค่ะไอ้ช่วงเวลาเจรจาถามนิดหนึ่งคุณปอไอ้เจรจาที่ว่าเนี่ย
ก็แบบขาย
นานไหม
ครับ
จนจบเนี่ย
คุย
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็คือ สองทุ่มกว่าโทรมามีเวลา10 นาทีใช่ไหมครับก็
อืม
เขาก็โทรมาจริง10 นาทีจริงๆแล้วก็ ขายครับขายทั้งหมดประมาณ5 นาทีกว่าๆครับ ขายคอนเซ็ปต์ทั้งหมดเลย
อา
แล้วก็ไฟเขียวให้แบบว่า ให้แบบ ทำเลยอะไรเงี้ยครับก็เริ่มทำ
อืมๆๆ
2-3 ทุ่มครับ
ต้องทำ 2-3 ทุ่ม
เนี่ยคือ ครับเริ่มทำ
แล้วเพลงเนี่ยเสร็จตอนกี่โมงคะต้องติดต่อพี่พลพลมาอัดตอนคืนด้วยไหมนี่เราสงสัยมากเลย
ไม่ครับไม่มันก็มี step ครับก็คือก็ เราก็ทำ demo เสร็จประมาณ8:30ก็ส่งให้ลูกค้าฟัง
อืม
พอลูกค้าฟังปั๊บ
อืม
ลูกค้าก็ขอแก้นิดหน่อยแล้วก็มีแบบเขียนมาว่าแก้ตรงไหนเสร็จแล้วก็
ค่ะ
เราก็แก้แล้วเราก็ติดต่อเราก็นึกว่าใครร้องแล้วก็เสนอลูกค้าว่าโอเค
ค่ะ
เป็นที่พลพลได้ไหมแล้วก็ว่าจะลองคุยดูอะไรประมาณนี้ครับก็ปรากฏว่าคุยกับ
อืม
พี่พลพลก็ยินดีเพราะว่าแกมองว่าเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องที่ดีกับคนไทยอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แกก็ยินดีแล้วก็กรุณาที่วิ่งไปอัดให้เลยประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วเพลงเนี่ยมันก็เสร็จประมาณสักบ่ายสอง
ค่ะ
ซึ่ง มันก็ต้องเอาไปแมทกับภาพสปอตพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเสร็จประมาณ
แล้วแถลงข่าวบ่ายสามใช่ไหมแถลงข่าวบ่ายสาม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮก็คือเฉียดฉิวมาก ทีนี้กลับไปที่เรื่องของการแต่งเพลง
ใช่ใช่
แน่นอนว่าเราได้แกนหลักว่า
ครับ
Aerosoft ทุ่มเทเพื่อคนไทย แต่ว่าการแต่งเพลงไอ้ถ้อยคำว่าเชียร์ยูโร Aerosoft เชียร์ยูโรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
คือคุณปอเป็นคนแต่งเองเลยไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงแบบ
ผมก็มีทีม
ใช้เพลงนี้ อ๋อ
เราคือค่ายคิดมิวสิกนะครับเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่ ก็อาจจะโชคร้ายหน่อยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วแล้วเจอโควิดพอดี ไปเข้า YouTube ก็ได้นะครับ search คำว่า Kit KIT เว้นวรรค Music
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ทีมทำเพลงของเราก็คือหนึ่งคุณต้นไตรสิทธิ์นะครับ คุณต้นไตรสิทธิ์เป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักแต่งเพลง
ค่ะ
แล้วก็คุณแบงค์นะครับ น้องแบงค์ของเรา คือผมก็โทรไปหาคุณต้นตอนตีสอง
ตีสองเขาไม่ได้นอนแล้วเหรอ
ผมรู้ ว่าคุณต้นนอนดึก ผมรู้ว่าคุณต้นนอนดึก
อ๋อ
ผมก็โทรไป คุณต้นครับพอดีมีงานมาแล้วก็อยากให้คุณต้นช่วยแต่งเพลง แล้วก็ขออนุญาตด่วนนิดนึงนะครับ ก็พูดเพราะๆกับเขา แต่ความจริงไม่ใช่
<chuckles>
เราพูดแย่กว่านี้นะ <laughs> แล้วก็บอกว่า
เออ
เขาบอกว่าโอเค เข้าใจไหมเอาเมื่อไหร่เนี่ยครับ เอาเลยครับ มันก็ โอเคได้อันนี้เขาอยู่คนละที่นะครับเขาอยู่สัตหีบแล้วเขาก็
เออ ค่ะ
หายไป 1 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ตีสามครึ่งเขาก็ส่งคลิปพร้อม
1ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ตีสามครึ่งส่งคลิปพร้อมเสียงมา แล้วก็โทรมาหาผมหนึ่งทีผมไม่ได้รับเพราะว่าผมแอบหลับไปแป๊บนึง แล้ว
อ่าฮะ
ก็ไลน์มาบอกว่า เสร็จแล้ว เอาไปใช้เลย กูไปนอนแล้ว <laughs> แล้วก็หายไปนอน
<chuckles> แล้วคืออย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วคือแบบที่แบบส่งคลิปดีดกีตาร์นี่ก็เป็นจังหวะนี้ไหมตึงดึงดึงตึงดึงดึง
อย่างนี้เลย ใช่
ตึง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 อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่จังหวะแบบนี้แล้วก็มีเนื้อมาเลยครับ
เออเออเออ
เสร็จแล้วพอ
ค่ะ
ผมเห็นเนื้อ พอผมตื่นปุ๊บแล้วผมก็ประมาณสักตีสามตีสี่แถวเนี้ย ผมตื่นแล้วผมก็รีบมาฟังเพลงแล้วก็เขียนเนื้อ แล้วก็ พอดีมันมีท่อนที่มันเป็นเมโลดี้ตรงเนี้ย ผมก็แบบ
อืม
ใช้ความเป็นนักโฆษณาเสียบเข้าไปว่า คือผมพยายามจะคิดว่าทำยังไงให้แบรนด์มันออกไงก็เลยใส่คำว่าเชียร์ยูโร Aerosoft เข้าไป แล้วก็
อ๋อจริงๆมีแค่เชียร์ยูโรแต่ว่าคุณปอไปใส่ Aerosoft เข้าไป
จริงๆตอนแรกมันเป็นเมโลดี้มาครับ ซึ่งเป็นความลับที่มันใส่ว่า
อ๋อเชียร์ยูโรตึงดึงดึงเชียร์ยูโรตึงดึงดึงอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นเมโลดี้มาครับ มันไม่ใช่มีคำว่าเชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
อ๋อเป็น
Aerosoft ว่าผมเป็นคน
อ๋อเป็นเมโลดี้มา
ใช่ มันก็เป็นตื้อดื้อดื้อ
อ๋อ
ตื้อดื้อดื้ออย่างเงี้ยตื้อดื้อดื้อ
ตือดือดือ ตือดือตือดือดือ
ใช่เสร็จแล้วประมาณ
อืม และที่ฉันต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเออต่อค่ะต่อ
ผมก็น้องแบงค์เขา standby รออยู่แล้วในการทำเพลงต่อ น้องแบงค์ก็เป็น music producer
อ๋อ
ผมก็พอเขียนเนื้อได้เสร็จแก้เนื้อตรงนี้นิดเดียวที่เหลือคุณต้นเครดิตคุณต้นหมดเลยนะครับ
อืมอืม
คุณต้นใจสิทธิ์หมดเลยนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตด้วยแล้วก็ส่งน้องแบงค์ซึ่งเป็นเครดิตคนต่อไปเขาก็ฟังปุ๊บเขาก็ไปเสกเป็น
ค่ะ
demo มา เราก็ไปเติมจนเนี่ย
อืมอืม
ที่เราได้ยินแล้วก็8:30เราส่งหาลูกค้า นี่คือ process ที่มันเกิดขึ้นในคืน
ก็เรียกได้ว่าไม่หลับไม่นอนน่ะเกิดขึ้นในคืนเดียวไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
โอ้ ครับผม
คืนนั้นไม่ได้นอนกันเลยใช่ไหมเพราะว่างานด่วน
ไม่ได้นอนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอน หลายวันแล้ว
<chuckles> มาแต่ดิฉันต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามีคนน่ะเอาขึ้นมีมว่าท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนพูดเลยนะว่าพอเชียร์ยูโร
ครับ
Aerosoft คือแบบต้องไปซื้อรองเท้า Aerosoft แล้วอะ
ครับผม
คือในฐานะนักโฆษณาเนี่ยรู้สึกว่าประสบความสำเร็จไหมไม่เพื่อนดิฉันนะขึ้นมาเลยแบบบอกว่าพอเอาขึ้น
ก็
Story IG ใช่ไหมแล้วมันจะมีให้ถามว่าแบบ
ครับ ครับ
ดูฟุตบอลหรือซื้อรองเท้า เนี่ย
<laughs> เหรอครับ
มีให้แบบให้ทำให้ใช่ให้ทำโพลแล้วทุกพอกดเข้าไปเขาซื้อรองเท้าอะประมาณ 70% ทุกคนไม่ดูบอลคือไม่คือฟังเพลงคือฟังเพลงนี้เนี่ย พอฟังเสร็จปุ๊บไปซื้อรองเท้าก่อนแล้วค่อยมาดูบอล
โอ้โฮ ครับ
ไม่
ถือว่าเกินคาด
ในฐานะนักโฆษณานี่คิดรู้สึกยังไงบ้างคือเราคิดว่าเพลงมันจะดังฮิตติดหูขนาดนี้ไหม
ก็คือต้องเรียนคุณปิมน้องปิมนะครับนี่ก็ไม่เคยพูดที่ไหนนะแต่ตั้งแต่ทำที่แรกคือ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้อยากได้เงินน่ะงานนี้เขาอยากขอบคุณ Aerosoft มากกว่าเพราะว่า
อ๋อ
Aerosoft ก็ เขาก็ใครจะมาจ่ายเงินนั่ง10ล้านยูโรเนอะให้เอ้ย10ล้านเหรียญเนอะมัน
10 ล้านเหรียญ
แล้วก็พอฟังแว็บแรกปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าแบบอยากขอบคุณเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาทำเราก็ไม่ได้คิดอะไรไง คือเราก็ทำเต็มที่ใช่ไหมในฐานะที่เราแบบเขาแบบ
อืม ค่ะ
เขาให้เรายิงปืนให้แม่นหน่อยเราก็ทำแล้วก็
อืม
ผลลัพธ์ตอนออกเราก็ไม่ได้คิดอะไรคือเราก็ทำเต็มที่ที่สุดไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ
ว่ามันจะปัง
เออ
อะไรเงี้ยครับก็คือ แต่ถือว่าก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เราอ่านหมดนะครับทั้ง3คนทั้งผมปอแล้วก็ต้นแบงค์เราดูหมดทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทั้งบวกลบอะไรเราน้อมรับหมดนะครับ
ค่ะ เออนะคะก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบ ฮิตติดหูมากคือเอาแค่แบบดนตรีตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงมาแล้วแล้วผสมกับพี่พลพลเนี่ยนะคะเออ
ครับ สามซ่าสามซ่า ครับ
คือดูมีความแบบเอาแล้วอย่างเนี้ยเอาเนื้อเพลงแล้ว MV ล่ะ MV มันก็ต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เล่าให้ฟังหน่อยว่า
อ๋อ โอ้โห
หรือเราจะไปเอามาจากไหนยังไง
คือวันนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าเวลา
เหนื่อยเลยไหม
คือไม่เหนื่อยครับก็เต็มที่แต่ว่าวันนั้นน่ะผมเหมือนคนประมาณ5มิติอะครับก็คือ
<chuckles>
เพลงเรื่องนึงใช่ไหม เพลงก็ต้องทำก็
ค่ะ
ทำ TVC เรื่องนึงแล้วก็มีโอเคบริหารงานส่งน้องไปหน้างานแถลงข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืม
มีบริหารอีกหลายอย่างมันเหมือนกับวันนั้นมันเหมือนกับแบบต้องแยกสมองดีๆครับ ในเรื่องภาพครับตอนเราได้ฟังเพลงตอน
ค่ะ
8:30 นที่น้องแบงค์ส่งมาแล้วเนี่ยผมก็เขียนบท TVC ทันทีว่า คำตรงนี้แล้วก็ ภาพตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรเขียนเสร็จแล้วก็โยน material ทุกอย่างไปหาน้องตัดต่อรอไว้แล้วก็
อา
เรารู้น้องตัดต่อน่าจะตื่นประมาณใกล้ๆเที่ยงอะไรประมาณนี้แล้วเราก็น่าจะทำเพลงใกล้พอดีแต่เราก็ไม่ปลุกเขานะเกรงใจเขาแล้วก็
<chuckles> เออ
พอเขาก่อนเที่ยงเขาก็ทักมาเราก็อ่ะเฮ้ยช่วยดูหน่อยนะน้องเขาก็ดีนะครับเขาก็แคนเซิลงานทั้งหมดให้เราเลยแล้วก็
ค่ะ อืม
เรียงภาพแล้วก็แบบ เขาเรียกว่า ทำได้สำเร็จตามที่ใจผมอยากได้แบบนี้เลยมันก็
อืม อา
ดีมากครับ <chuckles>
ค่ะซึ่งภาพทุกอย่างแน่นอนว่ามันคงไม่ได้ไปถ่ายใหม่หรอกก็คือหมายความว่าเราก็ดึงภาพที่แบบ อนุญาตในลิขสิทธิ์ที่เรามีลิขสิทธิ์มาผสมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ถือว่าได้อย่างที่คิด100%นะครับในเวลาที่มีแล้วก็
ใช่ไหมคะ เออ อา
ขอบคุณช่องด้วยนะช่อง NBT เขาก็ support เราเต็มที่ในเงินในเชิงแบบ
ค่ะ
การบริหารจัดการแล้วก็การเซ็นเซอร์ต่างๆหรืออะไรเงี้ยครับผม <chuckles>
ค่ะต้องบอกว่าเออดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้คุยกับคุณปอแล้วคิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเขาคงอยากจะเห็นหน้าค่าตานะเพราะว่าในสื่อต่างๆเนี่ยคุณปอก็แบบว่าไม่เหมือนเราไม่เคยเห็นคุณปอในสื่อต่างๆเลยนะคะเพิ่งจะเห็นครั้งแรกแล้วมาทีเดียวก็ปังเลยนะคะในการแต่งเพลง
ครับ <chuckles> ครับ โอ้ ปกติเป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยออกหน้าหรืออะไรครับ
อยู่ อา
<chuckles>
แล้วอย่างงี้คุณปอเชียร์ทีมไหนหรือเปล่ายูโรครั้งเนี้ยต้องมีสักทีมสิ
เชียร์สวิตเซอร์แลนด์ครับ <chuckles>
สวิตเซอร์แลนด์เหรอทำไมถึงเป็นสวิตเซอร์แลนด์เขาเพิ่งเตะไปหรือเปล่าหรือว่ากำลังคืนนี้คืนนี้ไหมคะ
ทีมที่ ก็เมื่อวานเตะอยู่เมื่อวาน
อาเมื่อวานเตะทำไมสวิตเซอร์แลนด์น่ะ
ครับ คือเราชอบมวยรองยิ่งรองมากเรายิ่ง
อา
ทีมเต็งเขาเก่งแล้วไม่เป็นไรเราก็เชียร์ทีมรองดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเชียร์จริงๆคือเชียร์ทีมไทยนะครับทีมไทย
เออ อ๋อชอบ ค่ะแต่มันไม่มี แต่มันไม่มี
<laughs>
มันไม่มียูโร 2020 มันไม่มีค่ะเพลงทีมชาติไทยตอนนี้ตกรอบไปแล้วฟุตบอลโลกแหมเศร้าจังเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เชื่อใหม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้บอกนักเตะทีมไทยทุกคน
เออเอาใหม่ได้นะคะขอให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเข้าคืนนี้เอาแล้วท้ายที่สุดตอนนี้คุณปอทำงานอะไรอยู่ แบบว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ๊ะเผื่อใช้บริการแต่งเพลงอะไรอย่างงี้
ก็ อ๋อครับตอนนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท Newspective นะครับเรามีกิจการประมาณ
ค่ะ
7-8 อย่างก็ Event Marketing Advertising ทุกรูปแบบนะครับก็ใครอยากทำ production โฆษณาคิดเองโฆษณาก็สวัสดีครับมาได้เลยแล้วก็
<chuckles>
ใช้เพลง Kid Music นะครับที่ทำเราก็มีศิลปิน7คน 7C นะครับขายของหน่อย YouTube
ค่ะ
Kid Music นะครับแล้วก็ทำบริษัทสื่อโฆษณา ทำเป็นสตาร์ทอัพด้วยเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขายชื่อบริหาร .com เป็น
อืม
เอเจนต์อสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ ทำลิขสิทธิ์ ที่ใส่เสื้อยูนิฟอร์มของ
ค่ะ
Ford ทำหลายอย่างครับประมาณ7 อย่างแล้วก็ เป็นดูแลเป็นส่วนเล็กๆของสำนักข่าว The States Times นะครับ
อาค่ะนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกับคุณปออยู่เรื่อยๆนะคะอะยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณปอณัฐภูมิรัชยากรมากๆนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ สนุกพอไหมไม่รู้ผม
คนที่เนรมิตเพลง
ดูปิมทุกวันเลยนะรายการนี้นะครับฝากสวัสดีเบลด้วยนะครับ
นะคะ จริงเหรอขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเชียร์ยูโร Aerosoft 2020 ผู้ชายคนนี้นี่แหละที่เป็นคนเนรมิตเพลงนี้ขึ้นมาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณขอให้แบบว่า
มีครับมีครับเดี๋ยวมี นิดนึงครับมีนิดนึงครับ
ยังไงคะ
เชียร์ยูโรครับเชียร์ยูโร
ยังไงคะ Aerosoft
สวัสดีครับ
Aerosoft <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณปอด้วยนะคะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะชายคนที่เนรมิตเพลงเชียร์ยูโรแอโรซอฟที่เราฟังกันแล้วก็ฮิตติดหู บางคนบอกว่ามันหลอนหูจริงๆนะคะ หลายคนที่เป็นแบบพวกเพจฟุตบอลบอกว่านี่ใครแต่งเพลงเนี่ยมันนั่งดูโจ๊ะโจ๊ะตึงๆซะเหลือเกินนะคะ ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งทางลูกค้าก็ด้วย แล้วก็คิดว่าคนไทยฟังแล้วก็น่าจะรู้สึกถึงความเป็นไทยสนุกสนานนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู ปิดท้ายโปรแกรมคืนนี้กันดีกว่าว่าโปรแกรมคืนนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มวันนี้วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนนะคะ ไปดูกันเลยกลุ่ม D กลุ่ม D เนี่ยมีสกอตแลนด์ค่ะเตะกับสาธารณรัฐเช็กตอนช่วง 2 ทุ่มตรงนะคะ แล้วก็กลุ่ม E โปแลนด์ค่ะเตะกับสโลวาเกียตอน 5 ทุ่ม และคู่สุดท้ายกลุ่ม E อันนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์เช่นเดียวกันนะคะสเปนแข่งกับสวีเดนนะคะถ้าหากว่าใครเชียร์ทีมไหนก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะคะใครเนี่ยจะได้ประตูแล้วก็เข้ารอบ ในรอบที่ 2 ต่อไปในรอบน็อกเอาท์นะคะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ Aerosoft ทุ่มเทเพื่อคนไทยนะคะ ชมสดฟุตบอลยูโรไปด้วยกัน เป็นผู้สนับสนุนนะคะ ให้กับรายการ Click on Clear เขี่ยบอลนะคะ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแบบว่าถอดใจจากรายการไปนะ วันพรุ่งนี้น้องเบลกลับมาแน่นอน วันนี้ปล่อยให้เขาไปพักผ่อนก่อนเพราะเขาไปฉีดวัคซีนซีโนแวคนะ ส่งไลน์มาบอกปิมตั้งแต่เช้าเลยพี่ปิมผมน่าจะต้องไม่ไหวแน่ๆเลยไปฉีดตอนบ่าย 2เพิ่งจะได้ฉีดตอนประมาณ 5 โมงเย็นนี่เองนะคะ ก็ยังไงให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะคะอ้าวดูฟุตบอลให้รู้สึกสนุกสนาน แล้วก็ดูอย่างปลอดภัยไร้โควิดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้าน ดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆ แบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟเชียร์ยูโรแอโรซอฟเชียร์ยูโรแอโรซอฟเชียร์ยูโร แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้าน ดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆ แบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟ